กลับเข้าสู่การแข่งขันในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมีการทำอาหารกันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะเอาละค่ะสรุปคะแนนกันก่อนคุณโอกับคุณเอตอนนี้มาอยู่ที่จักรยาน
นี่
แอล เอ สองคะแนนทีมฝ่ายชายนะคะคุณต่อคุณ เอ เอ อยู่ที่คุกกี้เดลิโอสามคะแนนค่ะ
คณะกรรมการทั้งสามท่านอยู่ที่ผงปรุงรสฟ้าไทยใจน้อยอร่อยมาก
นี่ท่านแรกหัวหน้าห้องเครื่องหวานจากวังสวนจิตรลดาคุณสมิงดวงทิพย์ค่ะส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมสาขาช่างฝีมืองานแกะสลักผักผลไม้ใบตองดอกไม้สดจากสำนักงานวัฒนธรรมแห่งชาติอาจารย์เพ็ญพันธ์สิทธิไตรค่ะท่านสุดท้ายผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนฤมลนันทรักษ์ค่ะทั้งสามท่านเดี๋ยวจะมาชิมแล้วก็วิเคราะห์กันนะคะ
ครับทั้งสามท่านกำลังจ้องอยู่ว่าทั้งสองทีมนั้นจะทำอะไรให้ท่านได้รับประทานและลองชิมดู
มี
ครับแต่มีแน่วัตถุดิบในตู้เย็นนี่มีห้าชนิดนะครับ
วัตถุดิบ ไม่เข้ากันเลยนะคะพร้อมแล้วเราไปดูวัตถุดิบปริศนาห้าอย่างเป็นอะไรเชิญเปิดตู้เย็นได้เลยพร้อมแล้วนะคะ
พร้อมแล้ว
เปิดเลยค่ะ
เปิดออกมาปึ๊บเอาออกมาดูกันเป็นอะไร
เตร ยกกันออกมา
ยกไปเลยจ้าโอเอ
แน่นอนที่สุดเลย
แอบกินเหรอ
มีปลาสลิดเค็ม มีดอกแค
อันนี้น้ำพริก
น้ำพริกแกงส้ม
แกงส้มเหรอคะ
นมเปรี้ยวและแป้งชุบแป้งทอดกรอบนั่นเองนะคะคิดเมนูอย่างคิดแล้วลงมือได้เลยนะคะ
เปรี้ยว ครับผม กระหน่ำเลยจ้าสองสาว
ขอน้ำเย็นได้ไหมคะ
น้ำเย็น นะฮะและนี่ไม่เย็นพอเหรอครับ
ไม่เอาเอาน้ำแบบที่อยู่ในตู้เย็นนะคะ
เอาแบบน้ำแข็งได้จัดให้ครับ เอ๋ก็กำลังแล่ปลาสลิด
แม่ปลา
นะฮะส่วนโอก็อ๋อน้ำเย็นที่ขอสักครู่นี้เอามาผสมกับแป้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่เอาน้ำเย็นเพราะว่าเป็นสูตรแม่แม่บอกว่าปลาจะได้กรอบ
อ๋อเป็นสูตรของแม่แต่น้ำซุปที่ต้มเนี่ยน้ำสต๊อกต้มทำอะไรครับ
ค่ะ จะใส่เครื่องแกงส้มค่ะ
อ๋อ
ใส่เครื่องแกงลงไปก่อนเนาะ
นะฮะดอกแครจะทำอะไรนะครับ
จะเอาไปใส่ในแกงส้มค่ะแต่ว่าตอนนี้เอาเกสรออก
เอาแค่เกสรออกใช่ครับอ้าวโอ้ใส่ไปเลยชิ้นแรกฟึ่ม
ลงแล้วนะคะ
เงาวับ
อืม
ตามด้วยชิ้นที่สองคุณเอ๋จะเอาเครื่องแกงใส่แล้วนะครับ
ไม่ไม่ต้องเหรอ
ครับ ปึ๊บเข้าไปหนึ่งช้อนคุณพูน
ใส่ใส่ก่อน
สองช้อน
แม่ดูจากวิธีทำแล้วคงจะหนีไม่พ้นแกงส้มแน่นอน แล้วทีมนู้นล่ะครับ จะทำอะไรกันดี
คุณต่อก็แล่เนื้อปลาสลิดแล้ว คุณเอเอก็ แกะดอกแคร แกะกันไป ได้เนื้อปลาสลิดหั่นได้เรียบร้อยโอ้โหโรยแป้งลงไป นี่เป็นแป้งทอดกรอบ เริ่มทอดปลาแล้ว ปรุงน้ำมันอันนี้ก็แกะไปน่าจะเป็นแกงเนาะ
ครับน่าเป็นแกงครับ
ทางนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเอาปลาขึ้นเดี๋ยวเราย้ายหม้อไปทางโน้นได้นะคะเอาเอาเอาลงเลยได้ค่ะ
ฮะ
เอาปลาที่ทอดไว้เรียบร้อยขึ้นปรุงแกง โดยใส่น้ำพริกแกงลงไปนะคะน้ำพริกแกงส้ม
ใส่เยอะไหมคุณ
ว่าจะเยอะหน่อยครับ
นี่
จะได้เจ้มจนเงี้ย
อืมเข้มข้น
ใส่เครื่องแกงเข้าไปยังไม่พอใจนะคุณต่อบอกขอเติมอีกสักหน่อย
ไม่พอใจครับ
สนุกแล้วล่ะครับคุณผู้ชมสองทีมนี้ทำแกงส้มเหมือนกันซะด้วยจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวได้เห็นกันครับ
เป็นไงเอ๋กำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังจะใส่ไอ้นมค่ะ
อ่าฮะ
นมเปรี้ยว
อันอันนี้ใช้ไหมครับ
อะไรคะ
นี่ใช้ไหม
ไม่ใช้เอาไปทำอะไรคะ
อ๋อจะซ่อมหน้านะครับ
โอเคยังอ่ะอูชิมอีกทีเดี๋ยวใส่ผักแล้วนะชิมอีกครั้ง
ใส่ดอกแครไปแล้วแกงส้มนี่มันก็เหมือนสมุนไพรอะนะจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นสมุนไพรนะอย่างดอกแครที่บอกเป็นแก้ไข้หัวลม
ค่ะ
พี่โน้ตชอบทานไหมคะ
โอ้ชอบมากครับแกงส้มนี่มาตรฐานเลย
มีสาวด้วย
เป็นผู้หญิงทำไมซดแรงเหลือเกิน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอฮะ
คนพอยังโอ
ครกนี่ใช้ไหมครับครกนี่ต้องใช้ทำอะไรไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช้เธอมีครีมทาผิวบ้างไหมครับ
ทำไมอะคะ
เนี่ยมันสากครับเจ้า
ได้ อืม
มาตักแล้วขึ้นมาปึ๊บ
น้อยมาก
ปลาสลิดเอาไว้ตรงไหนครับ
เอาไว้บนจานค่ะ
เดี๋ยวไปแทงด้วยที่ยิงแก๊ส เกิดมาไม่เคยต่อยผู้หญิงเลยนะผมว่าเดี๋ยวเถอะ ตั้งชื่อยังครับ
คะตั้งแล้วค่ะ
ว่า
แกงส้มน้องนาง
แกงส้มน้องนาง
ทางนี้เสร็จแล้วครับแกงส้มน้องนางอืม
เสร็จออกมาแล้วครับแกงส้มถ้วยแรกฝีมือของน้องโอน้องเอถึงแม้น้ำจะใสไปหน่อยแต่ถ้ารสชาติออกมาโดนใจอันนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นครับ
ทางนี้เริ่มปรุงรสนะคะอ่ากำลังจะใส่นมเปรี้ยวเพิ่มลงไป
อ่า
ใส่นมเปรี้ยวลงไปนะครับ
จะเยอะไหมอ่า
หน่อยนะครับเพื่อความเปรี้ยว
เพื่ออะไรคะเพื่ออะไร
เพื่อให้ชิมรสชาติให้มันพอควรครับ
อ่าคิดว่ามันน่าจะเป็นรสอะไรนมเปรี้ยวเนี่ยน่าจะเป็นเปรี้ยวนิด
เหมาะสม น่าจะเปรี้ยวประมาณไว้ใช้แทนมะขามเปียกอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อแต่อาจจะไม่เปรี้ยวเท่านะ
อืม
ใช่ครับ
คะ เป็นไงคะ
เป็นไงบ้างคุณ
เป็นไงคะ คิดลึกเหรอ
คุณอย่าทำคุณอย่าทำหน้าอย่างนั้นสิ
<laughs>
ฮะ
ขาดเลยนะเอาลองชิม
ชิมกันใหญ่
ชิม
ขาดอะไร มันขาดอร่อยเหรอ
อืมขาดรสขาดรสอร่อยฮะ
พี่โน้ตอ่างทองเป็นไง
น้ำท่วม
น้ำท่วมอยู่ทางนี้เขาน้ำลดแล้วนะ เขาเขาชิมไปครึ่งหม้อแล้ว
ไหนดูดิ โอ้โห
น้ำหดไปครึ่งหม้อแล้วชิมกันโฮกฮือโฮกฮืออยู่เนี่ย
น้ำลดระวังตอผุดนะ
เออเรียบร้อยกันไปปรุงชิมกันอย่าง
ใส่ผัก
ชุ่มชื่นหัวใจแล้วก็ใส่ผักใส่ดอกแครลงไป
ใส่ดอกแคนะครับ
ครับผม
ชิมเรียบร้อยตักใส่ถ้วย มันมีกลิ่นของนมเปรี้ยวลอยมานะ อันนี้ใช้ชื่อว่าอะไรคะ
เอาตกลงได้ยังคุณ
เอา
อะไรดี
แกง
แกงส้มปลาสลิดเสวยไหม
แกงส้มปลาสลิดเสวยพร้อมเสิร์ฟขั้นตอนสุดท้ายเขาบอกว่าปลาเขาจะได้
ท้ายพร้อมเสิร์ฟ
ว้าว ไม่น่าเชื่อว่าสองหนุ่มจะทำแกงส้มเป็นกับเขาด้วย ถึงสีสันจะดูเข้มข้นเหมือนสีผิวคุณต่อ แต่ถ้ารสชาติออกมาดี อันนี้ก็ต้องรอลุ้นที่คณะกรรมการแล้วล่ะครับ
อ้าวไปเลยค่ะ ชิมกัน
คณะกรรมการ คล้ายๆกันแต่ความเข้มข้นจะเป็นอย่างไรนะครับ
หน้าตาดี ระหว่างนี้นะคะให้คณะกรรมการทั้งชิมทั้งสูตรกลิ่นนะคะแล้วก็เตรียมข้าวสวยร้อนๆไว้สักสองสามจานเดี๋ยวได้รู้แน่ว่า ทีมไหนจะได้คะแนนในรอบนี้สักครู่ค่ะ